จะพาไปดูเกษตรกรมือใหม่ ที่บอกว่าต้องเป็นมือใหม่เนี่ยเพราะว่าเขาเพิ่งได้ฝึกเนี่ยค่ะเพาะเห็ดหูหนูกันเป็นครั้งแรกแต่รู้ไหมรายได้เนี่ยตอนนี้เป็นที่งดงามเลยทีเดียวค่ะ
อืม
เกษตรกรที่ว่านะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาก็คือคุณนิรอภัยสะสายสลัมนะคะเขาเนี่ยได้ทำโรงเพาะเห็ดหูหนูในสวนยางพาราของตัวเองค่ะโดยศึกษาหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็ยึดตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะคะทำการเพาะเห็ดหูหนูเป็นอาชีพเสริมนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือนำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยค่ะมากรีดดอกก่อนสิบกว่าวันนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ทิ้งไว้แล้วก็ประมาณ
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบห้า วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีความรู้น้อยแต่ว่าอาศัยเรื่องของการค้นคว้าหาความรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องนี้บ้างแล้วก็แก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผลผลิตที่ได้เป็นที่น่าพอใจมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าได้เนี่ยเขาบอกว่าประมาณต่อวันเก็บได้หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลเลยทีเดียวแล้วก็ขายได้ทุกวันด้วยนะคะสำหรับเห็ดหูหนูค่ะเป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นเห็ดยอดนิยมเลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยชอบรับประทานจะมีอยู่สองชนิดด้วยกันน้องอิงก็คือเห็ดหูหนูขาวแล้วก็เห็ดหูหนูดำนะคะได้รับฉายาว่าเป็นสุดยอดของเห็ดเพราะว่าสามารถบรรเทาแล้วก็รักษาโรคได้หลากหลายค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะชนิดหนึ่งด้วยนะคะถ้าเกิดรับประทานในปริมาณที่พอดีก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดซึ่งเกษตรกรท่านนี้ค่ะเขาบอกว่าแรงบันดาลใจที่มาเพาะเห็ดหูหนูเนี่ยเนื่องจากเขาอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองสามารถทำกินเองได้ปลูกได้กินเองได้แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อหานะคะเหมือนกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงทรงให้พระราชดำริเอาไว้นะคะแล้วก็มาคิดว่าแหมตัวเองเป็นผู้หญิงไง
ค่ะ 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 ค่ะ
จะทำอะไรให้ไปจับจอบจับเสียมมันก็ไม่มีแรงนะคะดังนั้นก็เลยต้องดูว่าอะไรที่ตัวเองสามารถทำได้เอาเห็ดหูหนูเนี่ยนี่แหละเพราะว่าตัวเองก็ชอบด้วย
จับจอบจับเสียม ค่ะ
แล้วก็ไม่ลำบากในการที่จะเรียกได้ว่าเนี่ยค่ะมายืนเก็บเกี่ยวอย่างนี้คือผู้หญิงก็สามารถทำได้นะคะ
อืม
ดังนั้นก็เลยเริ่มต้นทำขึ้นแล้วก็ปัญหาที่เจอในตอนแรกก็บอกว่าเรื่องของเชื้อราที่มากับก้อนเชื้อของเห็ดแต่ว่าร้านที่เขารับซื้อเนี่ยเป็นร้านที่ดีเหมือนกันนะคะคือพอเจอว่าก้อนไหนที่มันมีเชื้อราแล้วก็เสียไปเนี่ยเขาก็เอาก้อนใหม่มาทดแทนให้เท่าเดิมเขาบอกว่าตอนนี้มันก็เริ่มโอเคมากขึ้นลงตัวมากขึ้นแล้วก็หาความรู้ต่างๆที่มีอยู่ตามอินเทอร์เน็ตมาใช้ในการเสริมการสร้างรายได้ชิ้นนี้ให้กับเขาขึ้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพเสริมอีกหนึ่งอาชีพนะคะ ที่เรียกได้ว่า
ค่ะ
เอ่อ ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ
อืม